สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม The Hero Academy เดี๋ยวอันนี้เป็นเกมที่คนไทยสร้างนะครับ พี่เขาค่อนข้างที่จะท้าทายอำนาจมืดมากเลย เกมนี้รับทั้ง พี ซี และ mobile นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ความประทับใจแรกที่ผมเข้าเกมมาก็ไม่ใช่ตัวเกมอะไรเลยเว้ย แต่เป็นเสียงที่แบบเวลากดแล้วแม่งแบบเสียงไมค์ครับอะทุกคน ผมฟังแล้วชื่นใจจริงๆ ตัวเกมตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ ใครที่สนใจที่จะเข้ามาเล่นเนี่ย น้องๆสามารถอ่าเข้ากลุ่มใน Discord แล้วก็ทำตามกฎที่เขาให้ทำได้นะครับ รู้สึกเหมือนจะให้ทำการเชิญเข้าดิสทั้งหมด ห้า คนนะครับ แล้วก็จะเอ่อเข้ามาเล่นได้เลยประมาณนั้น โอ้ตัวเกมคล้ายๆ Stick One Piece หรือเปล่า คล้ายๆกัน เพราะว่าต่อยแล้ว stat ขึ้น เหมือนพวกเกม Stick One Piece จริงๆผมชอบเกมแนวนี้มากนะครับ ค่อนข้างที่จะบูลลี่ผู้เล่นใหม่ได้ง่ายนะ เดี๋ยวลองมารับ quest ก่อนแล้วกัน อ่า ตัวไหนดี นี่ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรก มีอัปเกรดเอ่อเป็นทั้ง quest นะครับ เหมือนจะให้เลือกได้ระหว่างอ่าเพิ่ม Strength Defense Weapon Ability เหรอ เราเอาอ่า Strength แล้วกัน Strength ให้ตีพวกโจร มา อืมอุ้ย เดี๋ยวเราอัปเกรดอะไรเมื่อกี้ อ๋อ เราอัปเกรดหมัด ผมมีเลือดอยู่ข้างบนด้วย เอ้ยแม่งเท่ดีนะ ผมว่าเขาทำมาดีมากเลยนะครับ เป็นเล่นไปทุกคน นี่เกมคนไทยสร้างนะอย่าลืม โอ้โห ตายทีตัวแตกแม่งเสียงแบบ กูเป็นคนดีจริงใช่ไหมเนี่ยรู้จักการต่อย เอ แอล อี ไหมน้อง อืม มาดิ มาดิ เออเออสวย อีกตัวเดียวได้ quest แล้วนะ มา โอ้อัปเกรด defense แม่งเพิ่มขึ้นไวกว่าการต่อยอีกเรียบร้อย ขอบคุณครับ ได้ strength ขึ้นมา โอ้เวลอะไรขึ้นง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่านะครับ เรายังไม่รู้เลยว่า อ่า เรามีอะไรบ้าง ตอนนี้ผมอยากได้พวกแบบอัตลักษณ์มากเลย ผมว่าไอ้ shop เนี่ยมันต้องมีอัตลักษณ์ให้เราแน่ อ๋อนี่ไง อันนี้คือแบบรูปคนสร้างอนุสาวรีย์จากออไม้ไปกลายเป็นกบ อืม ค่อนข้างที่จะ <laughs> น่ารักมาก ผมชอบมีเป็นสเก็ตบอร์ดนะครับ แล้วก็หมัด แล้วก็ปืน อ่า อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรช่างมันวันนี้นะครับค่าค่าเซอรี่ก็ราคาแพงอยู่นะ เรามีอยู่ ไหนดูซิเรามีเท่าไหร่ <laughs> ร้อยเจ็ดห้า ของไม่ขายห้าพัน ออกสิครับรออะไรเดี๋ยวเราลองถามเขาดูดีกว่านะครับ ว่าอัตลักษณ์หายังไงเอ่ย อัตลักษณ์หายังไงครับ
Two thousand years later.
เขาไม่ตอบเราเลยครับ อ๋อ ตอบแล้ว สุ่มที่โรงพยาบาล ได้เลย เดี๋ยว แล้วถ้าเรารับ quest แล้ว เออเราเราจะกดออกยังไงครับ เหมือนว่ารับไปก่อนอ่ะรับไปก่อนแล้วกัน อ๋อต้องใช้ สี่สิบสี่ออสแตทชิบหายแล้วไม่มีเว้ย ตรงนี้น่าจะโรงพยาบาลนะ เดี๋ยวเข้าไปเลย มาครับจาน ผมอยากได้สักแบบ เอาไหมอะไรเงี้ยอ๋อมีระดับ Legendary นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วดูได้ไหมว่าแบบว่า เรามีอะไรบ้าง ระดับ Common Sprint ผมยังไม่มีเลย แล้ว sprint หายไงวะเนี่ย ต้องซื้อเอาเหรอ ห้าพัน ถ้าผมขอเงินเขานี่เขาจะให้เราหรือเปล่า หาเงินหน่อยครับ เอามาส่ง อัตลักษณ์ไงล่ะ เออ please แต่เกมแบบใหญ่มากเลยนะครับ แบบค่อนข้างที่จะ โคตรใหญ่ โดยโดยรวมตัวเกมผมว่ามันค่อนข้างที่จะคล้ายๆเอ่อ Steam One Piece แล้วก็ผสม My Hero Academia นะ ไอเกมแต่ก่อนเลยอะซึ่งสนุกมากนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเกมนี้คนไทยสร้าง แต่โดยรวมผมว่าแบบออกมาค่อนข้างที่จะดูดีแล้วก็สวยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้รีวิวอัตลักษณ์เลย อันนี้ใครอ่ะ อะ โอ้ เกิดที่เดิมเลย ไม่ต้องวิ่งกลับมาเลย สุดยอดจริงๆ อู้ จู่ๆผมก็มีเงินขึ้นมา หนึ่งหมื่น ภายในทันทีนะครับ ผมใส่โค้ดน่ะ เขาไม่ได้แจก เดี๋ยวเราไปสุ่มอัตลักษณ์กันเลยดีกว่าทุกคน มาละ ฉันน่ะ จะเป็นเดสกุให้ได้ อึบ มีระดับ rare หกรอบนะครับ แล้วก็ระดับ common แปดรอบ เอาระดับ common ก่อนแล้วกัน อะไรคือ landmine เออ เราใช้ skill ไงเนี่ย โอ้ โอ้โห ปล่อยอะไรออกมา ลาวาเหรอ โอ้ ไหนไปลองสิ โดนพลังของฉัน landmine เอา นี่ไง นั่นมันคือสูตร โดน อุ้ย ยังโหด หนีดิวะ <laughs> หนี หนีไปสมใหม่ดีกว่า เอโคชั่นเหรอ ใช่ป่าวะ มันพลังของใครวะเนี่ย กดต่อเลย อืม ลองโบเหรอ ธนูเหรอ เดี๋ยวดูสิ เชี่ย พลังของใครวะ เฮ้ย แอดมินเข้ามานะครับ โห แอดมินได้เงินมาแสนหนึ่งขอบคุณครับ เข้ามาปุ๊บให้เงินแสนหนึ่งแล้วออกเลย <laughs> Longbow พลังของฉันน่ะคือธนูยาว โหกูเท่มาก เหมือนจะมีสอง skill นะ แต่ ability ต้องบวกอ่ายี่สิบห้า ซึ่งตอนนี้เรามีแค่ห้า Longbow โอ้สามารถจุดขายได้นะครับ อืมโอ้ดูดีเลยดูดี โอเคเราไปสุ่มกันต่อแล้วกัน ability ที่สามจะเป็นอะไร Invisible หายตัว ไหน หายตัว ฮะ อันนี้คือเราหายตัวอยู่ ไม่ อันนี้เราไม่ได้หายตัว อันนี้คือหายตัว หายตัว อ่าอันนี้คือหายตัว แต่ว่า โจรจะไม่เห็นเราใช่ไหมเฮ้ย แล้วเรากลับมาอ่ะโอเค ไปสุ่มต่อกำลังมันเลยอยากได้ regen อยากได้แบบของ regen สักอันหนึ่งจัง จะออกหรือเปล่า กูที่ก๊อปปี้มา ไหนเอ่ย ฮะ โอ้ก๊อปปี้คือการพุ่งเข้าไป พุ่งไปก๊อปปี้ไหนดู ก๊อปปี้ โอ้เป็นการต่อยออกไปเหรอ แต่ถ้าแบบไม่โดนจะเป็นการพุ่งเหรอ ก๊อปปี้ นี่ อืม Gravity Gravity อันนี้น่าจะของนาง ฮะ โอ้ อันนี้น่าจะของนางเอก แต่ว่าเออเรายังมีไม่พอไง ลองบอล Eraser ลบอัตลักษณ์ ยังไม่มี skill นะ เจ็ด เจ็ดวิ่งอะ Longbow ธนู โอ้เราหมดแล้ว นี่เลย Epic Spin เรามีอันเดียว แล้วถ้า Epic โอกาสออก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Legendary สิบเปอร์เซ็นต์ Legendary เฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้แม่งไปแล้วนะช็อกอ่าอันนี้ของใครเอ่ย ชี้ ดูดีจัด แล้ว ability ขึ้นไวมากนะครับ ถ้าเมื่อกี้อ่ามาครั้งสุดท้าย ขอเหอะ Blue Flame ไฟฟ้า ดาร์บี้เหรอ โอ้ติดเผาด้วย โอ้มันอย่างเท่ โอ้โหไม่เท่จัด โดยรวมทุกคนคิดว่ายังไงครับ กับเกมนี้ ผมว่าเขาทำมาดีมากเลยนะครับ แล้วเป็นเกมของคนไทยสร้าง แล้วประเด็นคือเกมแม่งทำมาดีแบบดีจริงอะ่ะ เกมจะออกแนวสตีวันพีซเนาะ ใครที่สนใจก็ลิงก์เดี๋ยวผมไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับว่าเขาทำมาดีมากเลยนะครับ อาจจะแบบข้อเสียที่ผมเห็นก็ อาจจะเป็นเออติดอาจจะเป็นที่ เอ ไอ หรือเปล่าที่มันจะแบบเดินวนๆไปมา อืม เงินนี่น่าจะฟาร์มง่ายนะครับสำหรับ ช่วงแบบพอเรา เก่งขึ้น ตอนนี้ผมอาจจะเป็นแบบผู้เล่นใหม่ไง เงินก็เลยหายาก ใครที่เห็นข้อติอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ให้ เขาได้นะครับ แต่โดยรวมผมว่าออกมาดีมากเลยนะครับผม ไว้เจอกันนะครับ see you ทุกคน